ตอนที่ 8 2-3 วันต่อมาเมื่อความหวาดกลัวอันมีสาเหตุจากการประหารชีวิตค่อยคลายลง สัตว์บางตัวก็จำได้หรือคิดว่าพวกเขาจำได้ถึงบัญญัติข้อ 6 ที่ระบุเอาไว้ว่า สัตว์ทุกตัวต้องไม่ฆ่าสัตว์ด้วยกันเอง และถึงแม้จะไม่มีใครสนใจที่จะพูดให้เข้าหูพวกหมูหรือสุนัขหากแต่ความรู้สึกก็ยังอบอวลไปทั่วว่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องกับบัญญัติข้อนี้เลย โคลเวอร์ขอร้องให้เบนจามินอ่านบัญญัติข้อที่ 6 ให้เธอฟังและเมื่อเบนจามินกล่าวขึ้นเหมือนอย่างเคยว่าเขาไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เธอก็ไปเรียกมิวเรียลมามิวเรียลอ่านข้อบัญญัติให้เธอฟังบัญญัติข้อ 6 ที่บอกว่าสัตว์ทุกตัวต้องไม่ฆ่าสัตว์ด้วยกันเองโดยไร้สาเหตุ จะด้วยเหตุผลใดก็ไม่มีใครรู้ 2-3 คำสุดท้ายได้เลือนหายไปจากความทรงจำของบรรดาสัตว์ทั้งหลายแต่ยังไงก็ตามตอนนี้พวกเขาก็เห็นแล้วว่าไม่ได้มีการละเมิดข้อบัญญัติเพราะเห็นได้ชัดว่ามีเหตุอันควรที่จะสังหารผู้ทรยศซึ่งพาตัวเองไปเป็นพลพรรคของสโนว์บอล ตลอดปีนั้นทั้งปีบรรดาสัตว์ต้องทำงานหนักกว่าปีก่อนๆที่เคยเป็นมาการสร้างกังหันลมขึ้นมาใหม่โดยมีผนังหนาเป็น2เท่าของคราวก่อนและต้องให้เสร็จทันในเวลาที่กำหนดพร้อมกับต้องทำงานประจำในฟาร์มไปด้วย นี่มันเป็นการใช้แรงงานที่หนักหนาสาหัสมากพอดู และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สัตว์ทุกตัวนั้นต้องทำงานในชั่วโมงอันยาวนานและได้รับส่วนปันอาหารไม่มากไปกว่าสมัยที่โจรยังอยู่ ในตอนเช้าวันอาทิตย์สควีเลอร์ก็คลี่กระดาษแผ่นยาวเหยียดที่ถืออยู่ในกีบเท้าหน้าพร้อมกับอ่านรายงานตัวเลขเสียงดังเพื่อแจ้งว่าผลผลิตอาหารทุกประเภทมีปริมาณเพิ่มขึ้น 200% 300% หรือ 500% แล้วแต่ชนิดของผลผลิตสัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาจำได้แม่นยำว่าสถานการณ์ก่อนหน้าการปฏิวัตินั้นเป็นยังไงถึงแม้อย่างนั้นพวกเขาก็ยังรู้สึกได้ว่าหลังจากเวลานั้นไม่นานพวกเขาก็ได้มีส่วนปันอาหารมากกว่าทั้งที่ตัวเลขดูเหมือนจะน้อยกว่านี้ ตอนนี้คำสั่งทุกอย่างถูกสั่งผ่านสควีเลอร์หรือไม่ก็หมูตัวใดตัวหนึ่งนโปเลียนเองไม่ปรากฏตัวให้เห็นเกินกว่า1ครั้งต่อ2สัปดาห์และเมื่อปรากฏตัวเขาไม่เพียงแต่รายล้อมด้วยสุนัขบริวารของเขาเท่านั้นแต่จะมีไก่โต้งสีดำเดินนำหน้าขบวนด้วยที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นพลแตรคอยส่งเสียงขันเอกอีเอกเอกดังๆก่อนที่นโปเลียนนั้นจะกล่าวคำพูดใดๆว่ากันว่าแม้แต่เมื่ออยู่ในบ้านไร่นโปเลียนนั้นก็พักอาศัยในสัดส่วนที่แยกต่างหากจากตัวอื่นๆเขากินอาหารเพียงลำพังโดยมีสุนัข2ตัวคอยรับใช้อยู่ใกล้ๆและเขาก็กินอาหารโดยชุดจานชามกระเบื้องเคลือบยี่ห้อคลาวดาร์บี้ซึ่งนำมาจากตู้เก็บถ้วยชามในห้องนั่งเล่นและนอกจากนี้ก็ยังมีประกาศออกมาด้วยว่าจะมีการยิงปืนสลุดทุกๆปีในวันเกิดของนโปเลียนเช่นเดียวกับในวันเฉลิมฉลองอื่นๆอีกด้วย ชื่อของนโปเลียนในตอนนี้ ไม่อาจเอ่ยขึ้นเฉยๆว่านโปเลียน เขามักถูกเรียกขานอย่างเป็นทางการว่า สหายนโปเลียน ท่านผู้นำของพวกเรา และพวกหมูก็มักชอบสรรหาคำอื่นๆมาเรียกเขา เป็นต้นว่าบิดาแห่งสัตว์ทั้งมวล ผู้น่าเกรงขามของมวลมนุษย์ ผู้พิทักษ์คอกแกะ มิตรแห่งเป็ด และอื่นๆอีกมากมายในทำนองนี้ ในการกล่าวสุนทรพจน์ สควีเลอร์ มักน้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อกล่าวถึงสติปัญญาอันเฉียบแหลมของนโปเลียน ความดีงามแห่งจิตใจของเขา และความรักอย่างลึกซึ้งที่เขามีต่อมวลหมู่สัตว์ทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสัตว์ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากในฟาร์มอื่นๆ ซึ่งยังคงต้องอาศัยอยู่เยี่ยงทาสด้วยความไม่รู้ และกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ที่จะยกคุณความดีของความสำเร็จในทุกๆเรื่อง และโชคดีทุกๆประการให้แก่นโปเลียน แม่ไก่ตัวหนึ่งจะคอยบอกกล่าวกับสัตว์ตัวอื่นๆเสมอ
กาก ภายใต้การนำของสหายนโปเลียนท่านผู้นำของพวกเราฉันจึงสามารถออกไข่ได้5 ฟองใน6 วัน
หรือมีวัวอยู่2ตัวที่มักอุทานออกมาขณะดื่มน้ำจากสระอย่างอร็ดอร่อยว่า
ขอบคุณความเป็นผู้นำของสหายนโปเลียนที่ทำให้น้ำมีรสชาติดีเลิศเช่นนี้
ความรู้สึกทั่วไปในฟาร์มถูกนำมาสื่อเอาไว้ในบทกวีที่ชื่อว่าสหายนโปเลียน ซึ่งแต่งขึ้นโดยมินิมัส มีเนื้อหาดังนี้ มิตรแห่งผู้ไร้บิดา น้ำพุแห่งความเริงร่า พระเจ้าแห่งถังผักสา โอ้วิญญาณข้าอิ่มเอม เมื่อได้ยนท่านดุจดังเปลวไฟ ในตาสงบนิ่งเด็ดเดี่ยวทอประกาย ดังตะวันท่ามกลางนภาฉาย สหายนโปเลียน ท่านคือผู้มอบสรรทุกสิ่งอันปวงสัตว์ของท่านปรารถนา ในวันที่ท้องได้อิ่มสองเวลา ฟางสะอาดมีให้เกลือกลิ้งนอน สัตว์ทุกตัวทั้งใหญ่น้อย นิทราเป็นสุขในคอกพักผ่อน ท่านดูแลปกป้องด้วยอาทร สหายนโปเลียน หากเมื่อใดข้าให้กำเนิดทารกหมู ก่อนเลี้ยงดูจนเขาเติบใหญ่ เท่าไม้คลึงแป้งหรือขวดหนึ่งพาย เขาจะได้เรียนรู้อย่างถ้วนถี่ ในความซื่อสัตย์และภักดี ใช่แล้วคำแรกที่เขาจะเอ่ยคือวจี สหายนโปเลียน นโปเลียนชื่นชอบบทกวีนี้ จึงอนุมัติให้จารึกเอาไว้บนฝาผนังด้านนอกโรงนาใหญ่ และฝั่งตรงกันข้ามกับบัญญัติ7ประการ และเหนือบทกวีเป็นภาพรูปด้านข้างของนโปเลียนวาดด้วยสีขาว ซึ่งดำเนินการโดยสควีเลอร์ ในเวลาเดียวกันนั้นนั่นเอง นโปเลียนได้เข้าร่วมเจรจาข้อตกลงที่ซับซ้อนกับเฟเดริกและพิลคิงตัน โดยมีวิมเปอร์เป็นนายหน้า กองไม้ซุงนั้นยังไม่ได้ขาย ในระหว่างสองคนนี้เฟเดริกสนใจที่จะได้ครอบครองมากกว่า แต่เขาก็เสนอราคาที่ไม่เหมาะสมในเวลาเดียวกันก็มีข่าวลือขึ้นมาใหม่อีกว่าเฟเดริกกับคนของเขาวางแผนจะเข้าโจมตีฟาร์มสรรพสัตว์และทำลายกังหันลมอันเป็นสิ่งก่อสร้างที่กระตุ้นให้เขาเกิดความริษยาอย่างรุนแรงและเป็นที่รู้กันว่าสโนว์บอลนั้นก็ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในฟาร์มพิชฟิลด์ และในช่วงเวลาฤดูร้อนสัตว์ทั้งหลายก็ต้องมาตกใจเมื่อได้ยินแม่ไก่3ตัวเดินออกมาสารภาพว่าพวกเธอนั้นได้เข้าร่วมในการวางแผนลอบสังหารนโปเลียนโดยการชักจูงจากสโนว์บอล พวกไก่นั้นถูกสำเร็จโทษทันทีและมาตราการระมัดระวังภัยแบบใหม่ก็ถูกกำหนดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของนโปเลียน สุนัข4ตัวคอยรักษาการที่เตียงของเขาในตอนกลางคืนแต่ละตัวนั้นเฝ้าระวังตัวละมุมและหมูรุ่นหนุ่มที่ชื่อพิงค์อายก็ได้รับมอบหมายให้คอยชิมอาหารทุกอย่างก่อนที่นโปเลียนจะกินด้วยเกรงว่าจะมีการวางยาพิษเกือบจะเป็นเวลาเดียวกันที่มีข่าวออกมาว่านโปเลียนเตรียมขายไม้กองนั้นให้มิสเตอร์พิลคิงตันนอกจากนี้มิสเตอร์พิลคิงตันก็ยังเข้าร่วมข้อตกลงทั่วไปในการแลกเปลี่ยนสินค้าบางอย่างระหว่างฟาร์มสรรพสัตว์กับฟาร์มฟ็อกซ์วูดด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างนโปเลียนกับมิสเตอร์พิลคิงตันในตอนนี้ก็คือมิตรภาพอันดีแม้แต่การดำเนินการต่างๆจะผ่านทางวิมเปอร์ก็ตาม บรรดาสัตว์นั้นไม่ไว้ใจพิลคิงตันในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์แต่ก็ยอมรับเขาได้มากกว่ามิสเตอร์เฟเดริก ผู้ที่พวกเขานั้นทั้งเกลียดทั้งกลัวขณะที่ช่วงฤดูร้อนดำเนินไปและกังหันลมก็จะเสร็จสมบูรณ์ข่าวลือเรื่องการเข้าโจมตีของผู้ทรยศที่ใกล้เข้ามาแล้วหนาหูขึ้นเรื่อยๆ กล่าวกันว่ามิสเตอร์เฟเดริกตั้งใจจะนำชาย 20 คนพร้อมด้วยอาวุธและปืนมาจัดการกับพวกเหล่าสัตว์และเฟเดริกก็ได้ติดสินบนเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจเอาไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นหากว่าเขาสามารถยึดครองโฉนดที่ดินของฟาร์มสรรพสัตว์ได้เจ้าพนักงานเหล่านั้นก็จะไม่ทำการสืบสวนใดๆยิ่งไปกว่านั้นมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวรั่วไหลออกมาจากฟาร์มพินสฟิลด์คือเรื่องความโหดร้ายที่เฟเดริกปฏิบัติต่อบรรดาสัตว์ของเขา เขาโบยตีม้าแก่ตัวหนึ่งจนตายให้พวกแม่วัวอดอาหารฆ่าสุนัขของเขาด้วยการโยนใส่เตาไฟเขามีกิจกรรมสันทนาการในเวลาเย็นก็คือการชนไก่โดยผูกใบมีดโกนไว้ที่เดือยของไก่ด้วย สัตว์ทั้งหลายรู้สึกเลือดเดือดขึ้นมาทันทีด้วยความโกรธเมื่อได้ยินสิ่งที่เขากระทำต่อสหายของพวกตน และบางครั้งก็ร่ำร้องขออนุญาตให้พวกเขาออกไปโจมตีฟาร์มพินสฟิลด์ด้วยตัวเอง เพื่อขับไล่พวกมนุษย์และปลดปล่อยบรรดาสัตว์ให้เป็นอิสระแต่สควีเลอร์แนะนำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการกระทำอย่างหุนหันพลันแล่นและไว้วางใจในกลยุทธ์ของสหายนโปเลียนยังไงก็ตามความรู้สึกต่อต้านเฟเดริกนั้นก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเช้าวันอาทิตย์วันหนึ่งนโปเลียนนั้นมาปรากฏตัวที่โรงนาและก็อธิบายว่าเขานั้นไม่เคยแม้สักครั้งที่จะคิดขายไม้สูงกองนี้ให้เฟเดริกนโปเลียนบอกว่าเขาถือว่าเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีที่จะคบหากับคนอันธพาลแบบนั้นในขณะที่ฝูงนกพิราบที่ยังคงถูกส่งออกไปกระจายข่าวการปฏิวัติเป็นระยะก็ถูกห้ามไม่ให้เหยียบย่างเข้าไปในฟาร์มฟ็อกวูดส์ และก็ยังมีคำสั่งให้เลิกเอ่ยคำขวัญมรณกรรมจงบังเกิดแก่มวลมนุษย์แต่ให้เปลี่ยนเป็น มรณกรรมจงบังเกิดแก่เฟเดริก ในช่วงปลายฤดูร้อนก็ยังคงมีการเปิดเผยกลอุบายอื่นๆของสโนว์บอลทุ่งข้าวสาลีเต็มไปด้วยวัชพืชและก็มีการค้นพบในการลอบเข้ามาตอนกลางคืนครั้งหนึ่งของสโนว์บอลเขาได้ผสมเมล็ดวัชพืชลงในเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดห่านตัวผู้ตัวหนึ่งซึ่งรู้เห็นกับแผนการนี้ก็ได้สารภาพความผิดต่อสควีเลอร์และฆ่าตัวตายทันทีโดยการกลืนลูกเบอร์รี่พิษเข้าไป เวลานี้บรรดาสัตว์รับรู้แล้วด้วยว่าสโนว์บอลนั้นไม่เคยได้รับเหรียญตราเกียรติยศวีรชนชั้นที่หนึ่งเหมือนที่หลายๆตัวในพวกเขาเชื่อมาจนบัดนี้ ดูเหมือนว่านั่นเป็นเพียงตำนานที่เผยแพร่ออกไปโดยตัวของสโนว์บอลเองภายหลังจากสงครามคอกวัว มันเป็นเรื่องที่ตกแต่งขึ้นอย่างห่างไกลความเป็นจริงเพราะจริงๆแล้วสโนว์บอลถูกตำหนิอย่างรุนแรงด้วยซ้ำในการขี้ขลาดของเขาระหว่างการต่อสู้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บรรดาสัตว์ได้ยินได้ฟังเรื่องราวด้วยความรู้สึกสับสนแต่ไม่ช้าไม่นานสควีเลอร์ก็สามารถโน้มน้าวให้พวกเขาเข้าใจได้ว่าความทรงจำของพวกเขานั้นผิดเพี้ยน ในฤดูใบไม้ร่วงกังหันลมแล้วเสร็จด้วยความพยายามอันเหนื่อยยากอย่างมหาศาล เพราะการเก็บเกี่ยวพืชผลต้องกระทำไปด้วยในเวลาเดียวกันเครื่องจักรยังไม่ได้ติดตั้งวิมเปอร์กำลังเจรจาต่อรองเพื่อสั่งซื้อแต่โครงการกังหันลมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วท่ามกลางความบากบั่นอันยากลำบากทุกๆประการทั้งการขาดประสบการณ์เครื่องมือล้าสมัยความโชคร้ายการทรยศหักหลังของสโนว์บอลถึงอย่างนั้นงานก่อสร้างของพวกเขาก็สำเร็จลงตามเวลาที่กำหนดเหนื่อยล้าแต่ทว่าภาคภูมิใจสัตว์ทั้งหลายพากันเดินชมกังหันลมผลงานชิ้นเอกรอบแล้วรอบเล่า ในสายตาของพวกเขากังหันลมหลังใหม่นี้สวยงามกว่าหลังที่สร้างขึ้นในครั้งแรกซะอีกนอกจากนี้ผนังก็ยังหนากว่าเดิมถึง2เท่าไม่มีสิ่งใดยกเว้นระเบิดเท่านั้นที่จะทำลายลงได้ และเมื่อคิดว่าพวกเขาต้องใช้แรงงานไปมากมายเพียงไรความท้อแท้หนักหนาแค่ไหนที่ต้องฟันฝ่าเอาชนะรวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขา เมื่อใบพัดของกังหันลมเริ่มหมุนและไดนาโมเริ่มทำงานพวกเขาก็คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างนี้ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็มลายหายไปราวกับปลิดทิ้งพวกเขากระโดดโลดเต้นไปรอบๆกังหันลมรอบแล้วรอบเล่าพร้อมกับเปล่งเสียงโห่ร้องด้วยชัยชนะนโปเลียนมาพร้อมด้วยสุนัข2ตัวและเจ้าไก่โต้งเพื่อมาตรวจสอบงานที่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ของตัวเองเขาแสดงความยินดีบรรดายตัวกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายในความสำเร็จของพวกเขาและประกาศว่ากังหันลมนี้จะมีชื่อว่ากังหันนโปเลียน2 วันต่อมาบรรดาสัตว์ทุกตัวถูกเรียกให้มาประชุมนัดพิเศษพร้อมกันในโรงนาพวกเขาตะลึงงันด้วยความประหลาดใจเมื่อนโปเลียนประกาศว่าเขาได้ขายไม้ซุงทั้งกองให้แก่เฟเดริกแล้วพรุ่งนี้รถบรรทุกของเฟเดริกจะเข้ามาในฟาร์มและเริ่มขนย้ายให้ซุงเหล่านั้นออกไปตลอดระยะเวลาที่ดูเหมือนว่านโปเลียนเป็นมิตรที่ดีกับมิสเตอร์พิลคิงตันนั้นนโปเลียนก็ได้แอบทำสัญญาลับๆกับเฟเดริก ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่มีกับฟาร์มฟ็อกซ์วูดเป็นอันขาดสะบั้น มีการส่งข้อความดูหมิ่นไปยังพิลคิงตัน ฝูงนกพิราบเปลี่ยนไปหลีกเลี่ยงฟาร์มพินสฟิลด์และคำขวัญก็เปลี่ยนจากมรณกรรมจงบังเกิดแก่เฟเดริกเป็นมรณกรรมจงบังเกิดแต่พิลคิงตัน ในเวลาเดียวกันนั้นนโปเลียนก็ได้ยืนยันกับบรรดาสัตว์ว่าเรื่องแผนการจะเข้าโจมตีฟาร์มสรรพสัตว์นั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย และเรื่องที่เล่ากันถึงความโหดร้ายของเฟเดริกที่มีต่อบรรดาสัตว์ในไร่ของเขาก็เป็นเพียงการพูดเกินจริงอย่างมาก ข่าวลือทั้งหมดนี้อาจมีจุดเริ่มต้นมาจากสโนว์บอลและสายลับของเขา สุดท้ายแล้วเวลานี้ก็เป็นที่ปรากฏว่าสโนว์บอลยังไม่ได้หลบซ่อนอยู่ในฟาร์มพินสฟิลด์อันที่จริงแล้วเขาไม่เคยอยู่ที่นั่นเลยในชีวิต ว่ากันว่าเขาใช้ชีวิตอย่างหรูหราสะดวกสบายอยู่ที่ฟาร์มฟ็อกซ์วูดและเป็นลูกสมุนของพิลคิงตันมานานนับปี พวกหมูนั้นต่างชื่นชมยินดีในไหวพริบอันหลักแหลมของนโปเลียนในการเสแสร้งทำตัวเป็นมิตรกับพิลคิงตันสามารถบีบบังคับให้เฟเดริกเสนอราคาที่สูงขึ้นถึง 12 ปอนด์ และสควีเลอร์ก็ได้กล่าวว่า ด้วยความเป็นเลิศทางความคิดของสหายนโปเลียนแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เชื่อใจใครเลยแม้แต่เฟเดริก เมื่อแรกเฟเดริกต้องการกระจายค่าไม้ซุงด้วยสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเช็ค ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีสัญญาเขียนไว้ว่าจะจ่ายเงิน แต่สหายนโปเลียนฉลาดกว่านั้นเขาเรียกร้องให้เฟเดริกจ่ายเป็นธนบัตร5 ปอนด์จริงๆและต้องจ่ายถึงมือเขาก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไม้ซุง ซึ่งเฟเดริกก็จ่ายให้เรียบร้อยโดยจำนวนเงินทั้งหมดเพียงพอที่จะซื้อเครื่องจักรสำหรับกังหันลม ในขณะเดียวกันไม้ซุงก็ได้ถูกบรรทุกออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อการขนย้ายเรียบร้อยแล้วก็มีการเรียกการประชุมนัดพิเศษขึ้นอีกครั้งในโรงนา เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้มาชื่นชมธนบัตรของเฟเดริกนโปเลียนนั้นสวมเหรียญตาประดับทั้งสองเหรียญนอนเอกเขนกอยู่บนเตียงกองฟางยกพื้นพร้อมกับรอยยิ้มกว้างด้วยความปิติยินดีอย่างที่สุด โดยมีธนบัตรกองซ้อนกันอย่างเรียบร้อยอยู่ในจานกระเบื้องเคลือบที่หยิบมาจากห้องครัวในบ้านได้วางอยู่ข้างๆตัว บรรดาสัตว์นั้นเดินแถวผ่านไปอย่างช้าๆแต่ละตัวจ้องมองธนบัตรไม่วางตาบ็อกเซอร์ยื่นจมูกออกไปดมและเจ้าสิ่งที่เป็นแผ่นบางๆสีขาวก็โบกสะบัดดังกรอบแกรบตามลมหายใจของเขา3 วันต่อมามีเรื่องโกลาหลอย่างน่าสะพรึงเกิดขึ้นใบหน้าของวิมเปอร์ขาวซีดราวกับคนตายขณะรีบขี่จักรยานมาตามทางอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงเขาก็ปล่อยจักรยานทิ้งลงบนพื้นสนามแล้วก็รีบตรงเข้าไปที่บ้านไร่ในวินาทีต่อมาเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธก็ดังขึ้นมาจากสวนที่พักของนโปเลียนสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแพร่สะพัดไปทั่วฟาร์มราวกับไฟลามทุ่ง <gasps> แย่แล้วนโปเลียนธนบัตรปลอมเฟเดริก ได้ไม้ซุงไปโดยไม่ต้องเสียอะไรเลยนโปเลียนเรียกสัตว์ทั้งหลายมารวมตัวกันในทันทีและประกาศโทษประหารแก่เฟเดริกด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวเขากล่าวว่า เมื่อถูกจับกุมมาได้เฟเดริกต้องถูกต้มทั้งเป็น ในเวลาเดียวกัน ฉันอยากให้พวกเจ้ารู้ว่าการกระทำอันฉ้อฉลนี้จะต้องมีแผนการอันเลวร้ายที่สุดตามมาเฟเดริกกับคนของเขาอาจลงมือบุกโจมตีฟาร์มสรรพสัตว์ได้ทุกเวลา ตามแผนการที่วางไว้นานแล้ว ยามรักษาการต้องประจำทุกจุดที่จะสามารถเข้ามาในฟาร์มได้นอกจากนี้นกพิราบทั้ง4ตัวก็ได้ถูกส่งไปยังฟาร์มฟอกวูด พร้อมกับสารขอปรับความเข้าใจด้วยความคาดหวังที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์อันดีกับพิลคิงตัน วันรุ่งขึ้นการบุกโจมตีเกิดขึ้นแต่เช้าตรู่บรรดาสัตว์กำลังกินอาหารเช้าอยู่ขณะที่ยามสังเกตการพรวดพราดเข้ามาพร้อมด้วยข่าวว่าเฟเดริกกับผู้ติดตามของเขาได้ผ่านประตูไม้ขวาง5แผ่นเข้ามาแล้วบรรดาสัตว์นั้นต่างเร่งรุดออกมาเผชิญหน้ากับพวกมนุษย์ด้วยความกล้าหาญแต่ครั้งนี้ฝ่ายสัตว์ไม่ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายเหมือนกับคราวสมรภูมิคอกวัวมีผู้ชาย15คนกับปืนอีกไม่ต่ำกว่า6กระบอกและพวกเขาก็เปิดการยิงทันทีที่เข้ามาใกล้ในระยะ50หลา สัตว์ทั้งหลายไม่สามารถเผชิญหน้ากับแรงระเบิดอันน่าสะพรึงและกระสุนที่สร้างความเจ็บปวดเหล่านั้นได้แม้ว่า ทั้งนโปเลียนและบ็อกเซอร์จะพยายามปลุกเร้าและต้อนพวกเขาให้รวมตัวกันแล้วก็ตาม เพียงไม่กี่นาทีพวกเขาก็ต้องล่าถอยกลับเข้ามาและได้รับบาดเจ็บไปแล้วจำนวนมากพวกสัตว์ต้องเข้าไปหลบภัยอยู่ตามโรงเรือนต่างๆในฟาร์มและแอบมองออกมาอย่างระมัดระวังตามร่องหายของไม้กระดานและช่องโหว่ตามตาไม้ ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ทั้งผืนรวมทั้งกังหันลมอยู่ในมือของศัตรูแล้วในช่วงขณะนั้นแม้แต่นโปเลียนเองก็ดูเหมือนจะสิ้นหวังเขาเดินขึ้นเดินลงโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวหางของเขาเกร็งและกระตุกไปมาขณะส่งสายตาคาดหวังไปยังทิศทางของไร่ฟอกวูด หากพิวคิงตันกับคนของเขามาช่วยวันนี้พวกเขาก็อาจจะได้รับชัยชนะ แต่ในนาทีนั้นนั่นเองนกพิราบ4ตัวที่ถูกส่งไปก่อนหน้านี้1วันก็กลับมาหนึ่งในพวกเขาคลี่กระดาษที่รับมาจากพิวคิงตันออกและมีข้อความเขียนโดยดินสออยู่ในนั้นว่า สมน้ำหน้า ขณะที่เฟเดริกกับคนของเขาไปหยุดอยู่ที่บริเวณกังหันลมบรรดาสัตว์ก็ต่างเฝ้ามองเสียงพึมพำด้วยความหวาดกลัวระงมไปทั่วชายสองคนนั้นหยิบชะแลงและค้อนขนาดใหญ่ขึ้นมา พวกเขากำลังจะทำลายกังหันลม
ไม่มีทางหรอกพวกเรา
สร้างผนังไว้หนากว่าที่พวกเขาจะทุบทำลายได้ต่อให้ใช้เวลาทั้งอาทิตย์พวกเขาก็ทำไม่ได้เข้มแข็งไว้เถิดสหาย หากแต่เป็นเบนจามินที่เฝ้ามองความเคลื่อนไหวของชายเหล่านั้นอย่างใจจดใจจ่อสองคนที่ถือค้อนและชะแลงกำลังเจาะรูลงไปใกล้ๆกับฐานของกังหันลม ลาเฒ่าพยักหน้าที่มีจมูกยาวๆอย่างช้าๆด้วยท่าทางคล้ายจะขบขัน
<laughs> ฉันก็เคยคิดอย่างนั้น เจ้าไม่เห็นหรอกเหรอว่าพวกเขากำลังทำอะไร อีกประเดี๋ยวพวกเขาก็จะอัดดินระเบิดใส่ลงไปในรูนั้น
สัตว์ทั้งหลายต่างรอคอยด้วยความหวาดหวั่น เวลานี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะออกไปจากที่กำบังในโรงเรือน ต่อมาไม่กี่นาที พวกเขาก็เห็นพวกมนุษย์พากันวิ่งออกไปทุกทิศทุกทาง จากนั้นเสียงดังกึกก้องกัปนาทก็ดังขึ้น เหล่านกพิราบบินคว้างกลางอากาศ สัตว์ทุกตัวยกเว้นนโปเลียนทิ้งตัวลงนอนราบกับพื้นและซุกใบหน้าเอาไว้ เมื่อพวกเขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง กลุ่มควันสีดำขนาดมหึมาก็ลอยขึ้นจากบริเวณอันเคยเป็นที่ตั้งของกังหันลม สายลมเอื่อยๆพัดกลุ่มควันเหล่านั้นออกไปช้าๆ กังหันลมไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว ภาพที่เห็นทำให้ความกล้าหาญของบรรดาสัตว์นั้นกลับเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวและความสิ้นหวังที่พวกเขารู้สึกในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ เหล่าสัตว์จมดิ่งไปอยู่ในความโกรธที่มีต่อการกระทำอันชั่วช้าและแสดงถึงความดูหมิ่นเหยียดหยามของพวกมนุษย์ เสียงคำรามอันทรงพลังเรียกร้องการแก้แค้นดังขึ้นกึกก้อง และไม่ต้องรอให้มีคำสั่งอื่นใด พวกสัตว์ก็พุ่งตัวออกไปเบื้องหน้าตรงไปยังเหล่าศัตรู คราวนี้ไม่มีตัวใดสนใจลูกกระสุนอันโหดเหี้ยมที่พรั่งพลูสู่พวกเขาราวกับลูกเห็บ มันเป็นสมรภูมิอันรุนแรงและก็ป่าเถื่อน พวกมนุษย์ยิงกระหน่ำละลอกแล้วละลอกเล่า และเมื่อบรรดาสัตว์เข้าประชิดตัว พวกมนุษย์ก็เหวี่ยงฟาดด้วยไม้ และเตะด้วยรองเท้าบูทอันหนักอึ้ง แม่วัว1ตัว แกะ3ตัว ห่าน2ตัว ถูกฆ่าตาย และสัตว์อื่นๆเกือบทุกตัวก็ได้รับบาดเจ็บ แม้แต่นโปเลียนผู้คอยกำกับและสั่งการอยู่ด้านหลังก็ปลายหางแกว่งเพราะโดนกระสุนปืน พวกมนุษย์เองก็ใช่ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บ มี3คนที่หัวแตกเพราะแรงเตะจากกีบเท้าของบ็อกเซอร์ คนอื่นๆก็ถูกเขาวัวขวิดเข้าที่ท้อง อีกหลายคนนั้นกางเกงแทบขาดวิ่นหมดทั้งตัว เพราะเจสซี่กับบลูเบล จากนั้นสุนัข9ตัว องครักษ์ของนโปเลียนก็ได้รับคำสั่งให้อ้อมไปด้านหลัง โดยมุดผ่านรั้วพุ่มไม้ ไปโผล่ข้างๆกลุ่มมนุษย์ แล้วเห่าหอนเสียงดังอย่างน่ากลัว พร้อมกลับกระโจนเข้าใส่พวกมนุษย์อย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นว่าพวกตนนั้นกำลังอยู่ในอันตรายท่ามกลางวงล้อมของสุนัข เฟเดริกก็ตะโกนบอกคนของเขาให้ล่าถอยฝ่าวงล้อมออกไปเมื่อมีโอกาส และในนาทีต่อมาเหล่าศัตรูขี้ขลาดก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต สัตว์ทั้งหลายไล่ตามพวกเขาลงไปยังบริเวณที่ต่ำสุดของท้องทุ่ง และไล่เตะส่งท้าย ขณะพวกมนุษย์ก็พยายามมุดรั้วพุ่มไม้หนีออกไป พวกสัตว์ชนะ แต่ทว่าก็เหนื่อยอ่อนและก็บาดเจ็บเลือดโชก ทั้งหมดพากันเดินโซเซกลับไปในฟาร์ม ภาพเพื่อนสัตว์ที่นอนเสียชีวิตเกลื่อนอยู่บนพื้นหญ้าทำให้บางตัวนั้นถึงกับหลั่งน้ำตา ครู่หนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปหยุดยืนเงียบๆด้วยความเศร้าสลดณบริเวณที่ครั้งหนึ่งเคยมีกังหันลมตระหง่าน ใช่แล้วมันสูญสิ้นไปแล้วร่องรอยสุดท้ายของหยาดเหงื่อแรงงานทั้งหมดของพวกเขาสูญสิ้นไปหมดแล้วแม้แต่รากฐานก็พังทลายไปบางส่วน และการจะสร้างขึ้นมาใหม่ในคราวนี้พวกเขาก็ไม่สามารถใช้ก้อนหินที่พังทลายลงมาได้เหมือนเดิมในครั้งนี้แม้แต่ก้อนหินก็ไม่เหลือเศษซากแรงระเบิดทำให้มันกระเด็นออกไปไกลหลายร้อยเมตรราวกับว่าไม่เคยมีกังหันลมตั้งอยู่ตรงนี้มาก่อนเลยขณะที่เหล่าสัตว์กลับเข้ามาถึงฟาร์มสควีเลอร์ซึ่งหายตัวไปโดยไร้สาเหตุในระหว่างการต่อสู้ก็กระโดดโลดเต้นเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับกระดิกหางไปมาและก็ยิ้มแย้มอย่างพึงพอใจแล้วบรรดาสัตว์ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะมาจากทิศทางของบริเวณโรงเรือน
ยิงปืนเพื่ออะไรนะ
บ็อกเซอร์เอ่ยขึ้น
ฉลองชัยชนะของเรายังไงล่ะ
ชัยชนะอะไรเหรอสควีเลอร์ หัวเข่าของเขายังคงมีเลือดไหลอาบเกือกข้างหนึ่งหลุดหายไปกีบเท้าฉีกและก็ยังมีลูกปืนเกือบ10 นัดฝังอยู่ในขาหลังของเขา
ชัยชนะอะไรหรือสหายก็เราไม่ได้ขับไล่ศัตรูออกไปจากผืนแผ่นดินของเราผืนดินอันศักดิ์สิทธิ์ของฟาร์มสรรพสัตว์ได้สำเร็จหรอกหรือ
แต่พวกเขาทำลายกังหันลมไปแล้วนะและเราก็ต้องทำงานอย่างหนักตั้ง2 ปีเพื่อสร้างมันขึ้นมา
จะเป็นอะไรไปเล่าเราก็สร้างกังหันลมขึ้นมาใหม่อีกสิเราจะสร้างกังหันลมขึ้นมาอีก6หลังก็ได้ถ้าเราอยากจะสร้าง เจ้ามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนี้หรอกหรือสหายสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทรงอำนาจที่เราทำได้สำเร็จ ศัตรูได้เข้ามายึดครองแผ่นดินที่เราอยู่ แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณความเป็นผู้นำของสหายนโปเลียนเราได้ชัยชนะได้ผืนดินแห่งนี้ทุกๆตารางนิ้วกลับคืนมาอีกครั้ง
เราจึงได้ชัยชนะในสิ่งที่เป็นของเราก่อนหน้านี้กลับคืนมา
นั่นแหละมันคือชัยชนะของพวกเราล่ะ
บ็อกเซอร์เดินกระโผลกกระเพกเข้าไปในลานกระสุนปืนที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังที่ขาของบ็อกเซอร์สร้างความเจ็บปวดให้กับเขาอย่างมากสิ่งที่เขามองเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือภาระอันหนักหนาสาหัสในการต้องใช้แรงงานสร้างกังหันลมขึ้นมาใหม่เริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยทีเดียวและด้วยภาพในจินตนาการนั้นเขาก็ได้เตรียมตัวเองพร้อมสำหรับงานนี้หากแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นึกขึ้นมาได้ว่าอายุของเขานั้น11 ปีแล้วและบางทีกล้ามเนื้ออันทรงพลังของเขาอาจไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกก็เป็นได้ ยังไงก็ตามเมื่อบรรดาสัตว์ได้เห็นธงสีเขียวโบกสะบัดได้ยินเสียงปืนสลุดซึ่งยิงมาแล้ว7 นัดดังขึ้นอีก และได้ฟังสุนทรพจน์ของนโปเลียนที่กล่าวแสดงความยินดีต่อทุกๆตัวในปฏิบัติการครั้งนี้พวกเขาก็รู้สึกเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ บรรดาสัตว์ที่พลีชีพในสนามรบได้รับการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ บ็อกเซอร์กับโคลเวอร์ทำหน้าที่ร่างรถม้าซึ่งนำมาใช้เป็นรถแห่ศพโดยมีนโปเลียนเดินนำหน้าขบวนด้วยตัวเองงานฉลองจัดขึ้น2วันเต็มมีการร้องเพลงกล่าวสุนทรพจน์และยิงปืนสลุดอีกมีการแจกของขวัญพิเศษเป็นแอปเปิล1ผล แก่สัตว์ทุกตัวแจกข้าวโพดแก่พวกนกตัวละ2ออนซ์ และอาหารสำเร็จ3ชิ้นสำหรับสุนัขแต่ละตัว มีการประกาศว่าสมรภูมิครั้งนี้ได้รับการขนานนามว่าสมรภูมิกังหันลมและนโปเลียนก็ได้กำหนดเครื่องประดับเกียรติยศขึ้นมาใหม่ให้ชื่อว่าเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นธงเขียวโดยมอบให้แก่ตัวเขาเองท่ามกลางบรรยากาศของความยินดีในชัยชนะที่อบอวลไปทั่วความโชคร้ายเรื่องธนบัตรปลอมถูกลืมเลือนไปโดยปริยาย 2-3 วันหลังจากนั้น พวกหมูก็พบลังเหล้าที่ห้องใต้ดินของบ้านไร่ซึ่งหลงหูหลงตาไปตอนที่พวกเขาเข้าครอบครองบ้านในทีแรกคืนนั้นมีเสียงร้องเพลงดังลั่นออกมาจากตัวบ้านไร่ซึ่งสัตว์ทุกตัวก็ประหลาดใจเมื่อท่วงทำนองและเนื้อร้องของเพลงสรรพสัตว์แห่งอังกฤษถูกนำมาร้องผสมผสานเข้าไปด้วยในเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งพวกเขาก็เห็นอย่างชัดเจนว่านโปเลียนซึ่งสวมหมวกปีกใบเก่าของมิสเตอร์โจนออกมาจากบ้านทางประตูหลังและวิ่งควบอย่างรวดเร็วไปทั่วลานก่อนที่จะหายเข้าไปในทางประตูอีกครั้ง แต่พอรุ่งเช้าความเงียบสงัดก็ปกคลุมทั่วทั้งบ้านไร่ไม่มีหมูตัวใดโผล่ออกมาทำเสียงอึกทึกอีกเลย จนกระทั่ง9 โมงเช้าสควีเลอร์จึงปรากฏตัวออกมาเขาเดินออกมาอย่างเชื่องช้าเสื่องซึมดวงตาคล้ำ หางตกห้อยอยู่ด้านหลัง ทุกๆท่าทีที่แสดงออกถึงอาการป่วยหนัก เขาเรียกสัตว์ทุกตัวมารวมกันและบอกว่ามีข่าวร้ายอย่างยิ่งจะแจ้งให้ทราบ นั่นก็คือสหายนโปเลียนกำลังจะตาย เสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเศร้าโศกดังขึ้นพวกเขานำฟางมากองไว้ที่หน้าประตูบ้านได้และสัตว์ทั้งหลายก็ย่องเข้าไปด้วยปลายเท้าพวกเขาถามกันและกันด้วยน้ำตาปริ่มว่าจะทำยังไงหากท่านผู้นำต้องจากพวกเราไป ข่าวลือนั้นแพร่สะพัดไปทั่วว่าสโนว์บอลเป็นผู้วางกลยุทธ์ให้มีการใส่ยาพิษลงไปในอาหารของนโปเลียน และเมื่อถึงเวลา 11 นาฬิกาสควีเลอร์ก็ออกแถลงการในลำดับต่อมานี่คือคำบัญชาสุดท้ายขณะนโปเลียนอยู่บนโลกใบนี้ สหายนโปเลียนขอประกาศเป็นประกาศสิทธิ์เด็ดขาดว่าการดื่มแอลกอฮอล์ก็มีโทษถึงตาย ยังไงก็ดีในเวลาเย็นนโปเลียนก็ปรากฏตัวออกมาด้วยอาการค่อนข้างดีขึ้น และเช้าวันต่อมาสควีเลอร์ก็สามารถแจ้งแก่พวกเขาได้ว่านโปเลียนหายป่วยแล้วและกำลังอยู่ในระหว่างพักฟื้นซึ่งเมื่อถึงเวลาเย็นของวันนั้นนโปเลียนก็กลับมาทำงานได้จากนั้นวันต่อมาก็เป็นที่รับรู้กันว่านโปเลียนได้สั่งให้วิมเปอร์หาซื้อหนังสือคู่มือการต้มและกลั่นเหล้าและอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมานโปเลียนก็ออกคำสั่งให้ลงมือไถที่ดินตรงคอกเล็กหลังสวนผลไม้ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเคยตั้งใจจะจัดเอาไว้เป็นทุ่งเล็มหญ้าสำหรับสัตว์ปลดเกษียณ ก็ลงความเห็นว่าทุ่งหญ้าแปลงนั้นรกร้างและหมดสภาพจำเป็นต้องไถหว่านใหม่แล้วแต่จากนั้นไม่นานก็เป็นที่รู้กันอีกว่านโปเลียนตั้งใจจะหว่านข้าวบาเล่ ในช่วงเวลานี้นี่เองก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดซึ่งยากที่สัตว์ตัวไหนจะเข้าใจได้ คืนหนึ่งในเวลาประมาณเที่ยงคืนก็มีเสียงโครมครามดังสนั่นที่ลานบริเวณโรงเรียนสัตว์ทั้งหลายจึงรีบรุดออกมาจากคอกของตนมันเป็นคืนที่แสงจันทร์ส่องสว่างบนพื้นตรงหน้าผนังนอกโรงนาใหญ่ด้านที่จารึกบัญญัติ7ประการไว้มีบันไดที่หัก2ท่อนวางนอนอยู่และสควีเลอร์ก็นอนเหยียดยาวด้วยอาการตื่นตระหนกอยู่ข้างๆใกล้มือเขามีตะเกียงดวงหนึ่งกลิ้งอยู่พร้อมด้วยแปรงทาสีกับถังสีขาวคว่ำอยู่ ฝูงสุนัขรีบเข้ามาห้อมล้อมเป็นวงรอบตัวสควีเลอร์และคุ้มกันเขากลับเข้าไปในบ้านได้ทันทีที่เขาลุกขึ้นเดินได้ไม่มีสัตว์ตัวใดสามารถประติดประต่อความคิดได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คืออะไรยกเว้นแต่เฒ่าเบนจามินซึ่งพยักหน้ายาวๆของเขาด้วยท่าทางเหมือนรู้และเข้าใจแต่ไม่เอ่ยอะไร แต่ว่า 2-3 วันต่อมามิวเรียลอ่านบัญญัติ7ประการให้ตัวเองฟังเธอสังเกตเห็นว่ามีอีกบางข้อที่บรรดาสัตว์จดจำแบบผิดๆพวกเขาคิดว่าบัญญัติข้อที่5คือสัตว์ทุกตัวต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์ หากแต่มี 2-3 คำที่พวกเขาคงจะลืมเลือนอันที่จริงแล้วบัญญัติข้อนี้เขียนเอาไว้ว่าสัตว์ทุกตัวต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จบตอนที่8